ครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการ Activate เครื่องหลังจากปลดล็อกนะครับนะเครื่องนอกนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องAT&T นะครับ เครื่องนอก ตอนนี้อยู่ที่ iOS 8 นะครับ iOS 8 ตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นหน้า Hello สวัสดีนะครับ เลือกภาษาไทยหรืออะไรเลือกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่ ติดล็อกอยู่นะครับ มันก็จะ ไม่ผ่านขึ้นว่า ซิมไม่ถูกต้องนะครับ เน้นว่าขึ้นว่าซิมไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ได้ถามรหัส Apple ID นะครับ ซิมไม่ถูกต้อง ซิมไม่ถูกต้องตัวนี้นะครับ แต่ถ้าหลังจากปลดล็อกเสร็จเรียบร้อย เราเซต Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ซิมเข้าไปนะ ใส่ซิมเข้าไปมันก็เป็นซิมไทยนี่แหละครับ ใส่ซิมเข้าไป จากเดิมที่ซิมมันไม่ถูกต้องนะครับ มันจะขึ้นมาซิมไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเป็นยังไง ถ้าเรากดถัดไป นะฮะ จากเดิมที่ขึ้นแต่ว่าซิมไม่ถูกต้อง เมื่อเรากดถัดไปคราวนี้เนี่ย เครื่องมันก็จะไป sync กับทางเซิร์ฟเวอร์ของ Apple นะครับเช็คว่าสถานะของเครื่องเนี่ย ติดล็อกอยู่หรือเปล่า ครับ ถ้ามันไม่ติดล็อกเนี่ย มันก็จะมาที่ตรงนี้ได้บริหารการหาตำแหน่งที่ตั้ง แต่ถ้ามันติดล็อกอยู่มันจะขึ้นว่าซิมไม่ถูกต้องซิมไม่ถูกต้องซิมไม่ถูกต้องแค่นั้นนะครับอ่ะมาตรงนี้เราก็สามารถที่จะ เซตค่าต่างๆไปได้แล้วนั่นเองนะครับ และก็สังเกตว่าสัญญาณของเครื่อง ก็จะเริ่มเห็นมาแล้วนะครับที่ด้านบน นะครับอ่ะตัวนี้ ก็ ส่วนพวก Apple ID อะไรเราก็ข้ามไปนะครับ อันนี้เรื่องของการติดล็อกเครื่องนอกนี่คนละส่วนกับการติดล็อกเรื่องของ Apple ID นะครับ มารับมา อันนี้มาที่หน้านี้เรื่อยๆนะครับ เราก็กด ผ่านไปก่อนนะครับ คราวนี้ก็จะมาที่หน้าจอของ iOS 8 ได้แล้วนะครับหน้าจอมาตรฐานของ iOS 8 นะครับไอคอนก็จะมี Podcast นี่ตัวนี้นั่นเองนะอ่ะ เรามาดูเวอร์ชันของมันนะครับ เวอร์ชัน ตอนนี้ก็เป็น เครื่อง iOS 8 นะครับโมเดล LL นะครับของ AT&T นะฮะเลข IMEI ก็ตามนี้นะครับ สัญญาณมาปกตินะครับ ใช้งานได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับเรียบร้อยนะ ในการ ปลดล็อกนะครับ วิธีการปลดล็อกก็คือให้เราจดนะครับ พวก IMEI เครื่องนะครับนะแล้วก็โมเดลแจ้งมานะครับ ทาง Dr. Mobile นะครับ IMEI เครื่องและโมเดลนะครับแจ้งมาได้นะครับผม โอเคครับผมก็เป็นอันเสร็จในการ ปลดล็อกนะครับ เรียบร้อยครับผม
หมายถึง user เหรอคะ
สวัสดีครับผม